ครั้นสุริยาลาลง ลับเหลี่ยมโลกพระสสิธรหมุนย้อนโยกขยับขยายขยือนเคลื่อนเยือนฟ้า เวหาพรายหมู่ดาริกาเรียงรายล้อมรัชนี เปล่งรังสีเงินยวงหยาดย้อยระยับ สาดแสงจับที่คำพรเพิ่มรัศมี เพ็ญสิบห้าคำเดือนหก ปุราณมีสสิรังสีหยาดเย็นทั่วทั้งพยม เมฆน้อยลอยอ้อยอิงพิงอากาศได้แสงทอบริมาตรส่องสาดชมแสงดาวพรายจากปลายฟ้า มาฉโลมนภาล้ำงามอุดมเด่นกว่าคืนใด จากจันเรไรรีดริง นิ่งเงียบสงัด ลมเฉื่อยชิวพลิ้วสะบัด ใบโพสวัย นิสาชนเตรียมหยาดเกล็ด ลงเม็ดพรายอาบแสงจันทร์ดาราราย และรื่นรม พระโพธิสัตว์เจริญอานา ปานาสติ ภาวนาสมาธิตั้งแต่ยามปฐม ตั้งจิตจอจด กำหนดนม อัฏฐสมาบัติบ่ม แต่ปฐมยามบุพเพนิวาสานุสติญาณบรรลุได้ รู้การเกิดดับเวียนว่ายได้ลึกล้ำเกิดชาติไหนเป็นอะไร ทั้งรูปนามระลึกตามย้อนเห็นความเป็นมา สี่อสงไขยแสนมหากัป นานนับเนื่องยังรู้เรื่องเบื้องหลัง สิ้นกังขา ดังแสงสูญสาดส่อง จากท้องนภาสู่โลกาจากระจ่าง สว่างวาวอตีตังสยานยัง ทราบทั้งสิ้น ในบุพภพจบฟ้าดิน ถิ่นร้อนหนาว พระอภิญญาอดุงเดช พิเชษนาคราวบุพเพนิวาสานุสตินาวเข้ามานำเข้ามานำนับแต่ย่ำค่ำอันเป็นปฐมยามแห่งราตรี